สำหรับประเด็นทุเรียนที่กำลังจะบานเนี่ยนะครับผมก็เรียนอย่างนี้ว่า เนื่องจากภาวะเราก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่า ภาวะอากาศนั้นจะเปลี่ยนแปลงขนาดไหนอย่างไร แต่ก็มีข้อมูลนะครับที่ผมได้ให้ท่านดำเนินการไว้แล้วตั้งแต่ที่ผ่านมาคือเราคาดว่าก่อนที่ ลมหนาวจะมาฝนก็จะต้องตกก่อน และเมื่อวานวันอาทิตย์นะครับฝนก็ตกมาและก็ตกหนักในบางพื้นที่บางพื้นที่ก็อาจจะตกน้อย แล้วก็อาจจะตกมาลืดเยื้อมาถึงวันนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นในส่วนของกระบวนการที่เราทำการพ่นสารไว้กับทุเรียนเนี่ยมันก็จะมีส่วนสำคัญในการที่จะยืดระยะเวลาคือทำให้กระบวนการผสมเกสรนั้นดีขึ้นส่วนหนึ่ง แต่ถ้าในกรณีที่ท่านสามารถดำเนินการได้นะครับเป็นทุเรียนต้นสาวเนี่ยแล้วก็มีเหตุ จำเป็นคือผมอธิบายไว้ก่อนว่าถ้ามันไม่เกิดก็เป็นเรื่องดีแต่ถ้ามันเกิดเราจะมีวิธีแก้ไหม อย่างเช่นกรณีทุเรียนหมอนที่เป็นต้นเล็ก แล้วปริมาณดอกก็ไม่ไม่ไม่มากนัก เราก็ต้องการที่จะให้เขาติดดี แต่ที่ถ้าฝนตกอย่างนี้นี่มันก็จะเป็นปัญหา มันก็มีอยู่วิธีหนึ่งนะครับถ้าหากว่าท่านจะลองปฏิบัติดูก็ได้ นั่นก็คือ การที่เราเคยเจอเหตุการณ์เหล่านี้มาแล้วก็ตกหนักด้วยโดยเฉพาะกลุ่มทุเรียนทำสารท่านก็เอาหนังสือพิมพ์เนี่ยนะครับสองแผ่นหรือท่านที่มีกระสอบปุ๋ยท่านก็ผ่ากลางนะครับผ่า แล้วก็เอาตรงกลางเนี่ยไปคุมไว้ที่สัน คือเราต้องการที่จะให้ตำแหน่งใดก็ตามที่เขาติดผล นะครับเราสมมติว่าดอกมันมีมากมายทั้งกิ่งแต่ตรงไหนที่เราต้องการเราก็เอาหนังสือพิมพ์เนี่ยไปคลุม คลุมด้านบนสันกิ่งและให้ปลายเขาห้อยลงมาก็สองใบสองแผ่นนะครับเฉพาะตำแหน่งที่เราต้องการติดผล คือเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นดูแล้วท่านอาจจะบางท่านอาจจะขำนะครับว่าเออมันจะอะไรขนาดนั้น แต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าบางท่าน ถ้าหากว่าผลผลิตที่มีอยู่แล้วเสียหายนี่เขาสูญเสียรายได้ ผมมีวิธีตรงนี้ที่ช่วยท่านได้ จะเป็นหนังสือพิมพ์สองแผ่นแล้วก็เอาสันเนี่ยคลุมด้านบนหรือจะเป็นกระสอบปุ๋ยผ่าก็แล้วแต่อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่สามารถจะยืนยันผลได้ แต่เราก็ทำเฉพาะทุเรียนที่มีความแปรปรวนสูงอย่างเช่นทุเรียนสาวทุเรียนที่เป็นรุ่นใหม่ คือถ้าเป็นทุเรียนรุ่นใหญ่นะครับสิบห้าปีสิบแปดปียี่สิบปีสามสิบปีเนี่ยเขาอดทนนะครับเขามีภูมิต้านทาน ถ้าจะพูดกันแบบภาษาอย่างเราก็คือคนเราอายุมากๆเนี่ยมันก็ผ่านประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาวมา ทุเรียนต้นใหญ่เนี่ยจะมีความแปรปรวนน้อย ฉีดแค่สารแล้วก็ช่วยบ้างก็ยังคงติดได้ดีแต่ถ้าเป็นทุเรียนสาวเป็นทุเรียนรุ่นยังอ่อนแอนะครับประสบการณ์น้อยความภูมิต้านทานน้อยผมก็แนะนำว่านี่เป็นอีกวิธีหนึ่งนอกจากกรณีที่เสริมมาการพ่นสารการพ่นพวกอะโทนิกกับเอิร์ธนะครับหรือพวกไททานิก และก็ยังมีการ คลุมด้านสันบนของกิ่งแต่ให้จำไว้ว่าคลุมเฉพาะตำแหน่งที่เราต้องการให้ติดผล เช่นสมมุติว่าต้นนี้เราต้องการสัก ยี่สิบลูกสามสิบผล เราก็คลุมเฉพาะตำแหน่งตรงนั้นเท่านั้นมันก็สามารถที่จะช่วยเหลือท่านได้ในอีกระดับหนึ่ง เวลาที่เราจะช่วยผสมเกสรนะครับถ้าเราคุมแล้วเราช่วยเราก็ช่วยเฉพาะตำแหน่งตรงที่ เราคุมไว้ ที่ผมเคยอธิบายไว้แล้วครับว่าในสภาวะที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ย เราจะต้องไว้กลุ่มดอกอย่างน้อยยี่สิบดอก คือไม่เกินยี่สิบดอกนะครับสิบดอกถึงยี่สิบดอกเพื่อให้กลีบให้ดอกด้านนอกเนี่ยเขาปกป้องคุ้มครองดอกด้านใน นี่ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมถึงได้ย้ำไว้ตลอดว่าท่านอย่าไปตัดทุเรียนให้ดอกเจ็ดดอกแปดดอกเก้าดอกสิบดอกต้องถึงยี่สิบดอกเขาจะช่วยได้ในระดับตรงนี้แหละครับด้านนอกอาจจะไม่ติดแต่ด้านในยังไงก็ติดแน่นอน และกระบวนการป้ายหรือกระบวนการช่วยผสมเกสรเราก็ยังคงต้องดำเนินการต่อไป ประเด็นต่อมานะครับในกรณีที่ดอกทุเรียนเนี่ย เขาบานแล้วเสร็จบานแล้วเสร็จนะครับแต่ปรากฏว่าโอ้ฝนตกหนักเลย เราก็กลัวว่ามันจะสะดุ้งน้ำ แล้วก็จะเป็นเหตุหนึ่งที่จะทำให้หางแย้ร่วง กรณีนี้ผมอยากจะอธิบายว่าพฤติกรรมของต้นทุเรียนเนี่ยเขาคงไม่ได้ถึงขนาดนั้น อย่างเช่นกรณีทุเรียนทำสารทำไมเขาอยู่ได้ล่ะเราลองมานึกนี้ ให้นึกอย่างนี้ครับว่า กรณีของเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยถ้ามันจะเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นกับทุเรียนที่ได้น้ำน้อยมาตลอด ตอนดอกบานแล้วก็บีบน้ำตอนดอกออกดอกก็บีบน้ำตอนดอกบานก็บีบน้ำตอนหางแย้แล้วก็บีบน้ำพอบีบหนักๆมาเจอฝนเขาเรียกว่าสะดุ้งน้ำสะดุ้งน้ำมันก็ถึงการสลัดผลออก อันนี้เป็นไปได้แน่นอนแล้วก็เป็นไปได้อย่างมากด้วย แต่ในอีกกรณีหนึ่ง ถ้าเราลองมาดูว่า ในกรณีที่เรามีการจัดการดูแลดีคือน้ำเราก็ให้มาตลอดนะครับ ทุกอย่างดูแลมาอย่างสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นไอ้การที่เราดูแลมาอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันก็จะทำให้ทุเรียนเนี่ยเขาได้รับความได้รับน้ำมาอย่างเพียงพอแล้วเราอาจจะบีบบ้างให้บ้างหยุดบ้าง ประเด็นตรงนี้ความเคยชินเขามีระดับน้ำอยู่ในต้นเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าวันนี้ฝนจะตกมันก็จะไม่มีผลต่อการที่จะไปทำให้เขาเกิดการสะดุ้งหรือเกิดการสั่งการสลัดผลสำหรับหมอนทอง ชะนีอาจจะมีบ้างแล้วอาจจะมีรุนแรงกว่าหมอน แต่ก็ยังเป็นในหลักการตรงนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมถึงนำเรียนนะครับว่าบางครั้งบางอย่างเนี่ย ความกลัวของเราก็อาจจะมีเหตุผลหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่เราได้อธิบายมาแล้วว่า ในการที่เราดำเนินงานอะไรก็ตาม เราจะต้องวางแผนแล้วก็แนววางแนววิธีการในการป้องกัน การป้องกันนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดการให้ความสมบูรณ์การจัดการ มันก็จะทำให้พืชนั้นมีภูมิต้านทาน ปีนี้เป็นปีที่ผมค่อนข้างจะ ลำบากมากที่สุดเลยนะครับกับการที่จะตอบปัญหาของพี่น้องเกษตรกร คือบางท่าน ปัญหานั้นเกิดรุนแรงแล้วแล้วก็เสียหายแล้วจะให้เราให้คำแนะนำซึ่งบางครั้งเนี่ยคำแนะนำเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลเท่าที่ควร แต่ถ้าในกรณีที่ท่านได้ดูแลได้จัดการมาอย่างดี ถึงแม้ว่าจะมีผลกระทบต่อความเสียหายบ้าง แต่ถ้าหากว่าเราเข้าไปแก้ไขได้ทัน ความการแก้ไขเหล่านี้ก็สามารถที่จะช่วยได้ ก็เหมือนกับอย่างนี้แหละครับวันนี้เวลานี้ ถ้าหากว่าเราพบว่าฝนมันตกหางแย้มันไหม้ มันเพิ่งจะติดใหม่ๆเราจะช่วยอะไรเราก็ใช้สูตรสำเร็จที่เรามีอยู่ ยูเรียสามขีดถึงห้าขีด โมฟลุตสี่ร้อยอาโทนิกแล้วก็ไซฟามิน บี เค อาโทนิกกับไซฟามิน บี เค นะครับถือว่าเป็นปัจจัยเสริมที่จำเป็นเราก็ใช้สูตรนี้ใช้ยาจับใบฉีดไปที่ผลโดยตรง เราก็สามารถที่จะช่วยได้ อาโทนิกหนึ่งร้อยซีซีไซฟามิน บี เค หนึ่งร้อยซีซีนะครับซูเปอร์แอคชั่นสองร้อยหรือหนึ่งร้อยก็แล้วแต่นะครับหรือจะเป็นตัวเบสบอลหรือจะเป็นตัวไฮดรอย หรือจะเป็นไบโอต่างๆก็สามารถที่จะทำได้